อยู่ด้านในครับเรามีให้ดูไว้บริการ
ลองไล่
ทุกท่าน มาถึงแล้วอย่ารอช้าอย่ารอเวลาครับซื้อบัตรจองตั๋วเข้าสู่ด้านในได้ณขณะนี้
วันที่สิบเอ็ดมกราคม
อีกไม่กี่นาทีผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีของสาวน้อยเพชรบ้านแพงจะ
เป็นยังไงชื่อเสียงโด่งดังว่าคุณแม่เป็นไรคุณไปเขาตาว่าจังไง บอกสู้พี่สู้น้องฟังเนี่ย
บรรเลงส่งเสียงขึ้น มาถึงแล้วครับเรียนเชิญทุกท่านแฟนมาถึงแล้วอย่ารอช้าอย่ารอเวลา ซื้อบัตรจองตั๋วเข้าสู่ด้านในครับมาถึงแล้ว
สมัยนี้ ว่ารอบนี้
อย่าไปรอช้าอย่ารอเวลาครับตัดสินใจ
ว่าสู้ฟังนะพี่น้องผู้เดียวไปบ้าน
ซื้อบัตรจองตั๋วเข้าสู่ด้านในได้ณขณะนี้
ประมาณ
อีกไม่กี่นาทีครับผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีของสาวน้อยเพชรบ้านแพงจะปรากฏชื่อ
เออ วันที่สิบเอ็ดมกราคม
รับประกันคุณภาพโดยบริษัทหยุดโลก ทีมนี้การันตีครับเกินกว่าห้าดาว มาถึงแล้วครับเรียนเชิญพี่น้องแฟนผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีนะขณะนี้ครับ เราที่รักคนแฟนอยู่ณขณะนี้ พบกันแน่นอนครับ
พี่น้อง รอคลิปให้มันโหลดก่อนจะขึ้นใหม่พี่น้องคลิปมันยังโหลดนะมันบ่จบ
รับประคืนนี้
มันก็เลยบ่บ่ชัด ขอลงก่อนเด้อครับพี่น้องเพราะว่ามันโหลดบ่ทันได้
เอาเชิญมาถึงแล้วครับอย่ารอช้า
มันยังมีคลิปค้างอยู่อันหนึงครับไปโหลดโหลดบ่ได้มันก็เลยบ่ชัด
รองเท้าเก้าเลยครับ
พื้นที่มันแบบว่าตรงเนี้ยมันบ่คือเมื่อวาน
รับหมดจำหน่ายบัตรกัน มีทั้งระบบเงินสดและระบบสแกน
เป็นจังไดครับเบิ่ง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 ได้บ่ครับพี่น้อง
ด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่
เบิ่งได้บ่ ผมเบิ่งแล้วมัน
เรียนเชิญครับที่รักแฟนมาถึงแล้วครับขอจูงมืออันสูงเกียรติของ
บ่ชัด
แฟน เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เดินทางมาถึงแล้วครับซื้อบัตรกันคนละหนึ่งใบครับ
ชัดบ่ครับพี่น้อง เพราะว่าคลิปผมยังโหลดอยู่มันก็เลย
คุ้มค่าคุ้มราคาครับกับผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีครับ
เป็นแบบ ชัดชัด
ดู
แน่ครับพี่น้องคันชัดอะสิได้โอเคคันบ่ชัดก็สิได้ลงใหม่
แสงสีเสียงความยิ่งใหญ่อลังการ
รอให้โหลดคลิปก่อนเดี๋ยวขึ้นใหม่
มอบรับปากรับใช้พี่น้องแฟนพี่น้องชาวอีสานที่มาใช้แรงงานอยู่จังหวัดสมุทรปราการ สำโรงปู่เจ้าพระประแดงสถานที่เที่ยวแห่งนี้ครับมาถึงแล้วเรียนเชิญทุกท่านครับถือบัตรจองตั๋วเข้าสู่ด้านในได้ณขณะนี้
หรือสิปล่อยก่อน มันโหลดคลิปอยู่มันก็เลยบ่ชัดพี่น้อง มันยังโหลดคลิปอยู่
มาถึงแล้วอย่ารอช้าอย่ารอเวลาขอรับแฟนสาวรามครับเรียนเชิญครับ ถือบัตรกันคนละหนึ่งใบครับถือ ด้วยระบบเวทีแสงเสียงยุคปรับปรุงใหม่ของพระเจ้าครับ มาถึงกันแล้วเชิญรับแฟน
เป็นยังไงครับพี่น้องชัดบ่ ทักมาแน่ คันบ่ทันชัดก็สิบ่ทันไล่เพราะว่า มันก็เลย บ่ใครอันนั้น
เรียนเชิญครับมาถึง
ปล่อย
ด้านหน้าเวทียุคสมัยใหม่ของ
คลิปก็โหลดอยู่แต่มันโหลดบ่ทันได้มันก็เลยกลายเป็นว่าเฮ็ดให้เฮานี่ไลฟ์สดบ่ได้
บอโจโยธินครับ ลงทุน สร้างผลงานการแสดงหน้าเวทีความยิ่งใหญ่อลังการ
อ๋อพอได้ขนาดกันไล่ไปเลย พอได้ก็ไล่ไปเลยครับพี่น้องไล่เงาเลยล่ะพูดละ กีฬา ขึ้นไปที่ล่ะ มันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เพราะว่ามันยังโหลดอยู่อันหนึ่ง
เช็ดหรอเช็ดหน้ากล้อง
ฮะ
เช็ดหน้ากล้องก่อน
เช็ดแล้วมามัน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 มั่วๆมัน คลิปมันยังโหลดอยู่อ่ะ <laughs> เช็ดหน้ากล้องนะครับ บอกเวลาเบิ่งไอ้นั่นเบิ่งมาด้วยเลยมันบ่บ่ชัด โหลดตั้งโดนแหละตั้งแต่มาถึงบ่ทันแล้วเบิ่งนี่ล่ะ
ย่านบ่ค่อยนี่
ว่าสิลบทิ้งก็ โอ้ยว่าอะไรเดี๋ยวก่อน น่ะมันบ่สะอาดเพราะว่ามันคลิปมันโหลดอยู่ต้องไปลบคลิปนั้นทิ้งอ่ะ คลิปโหลดอะไรทิ้งอ่ะ บัดนี้คนเบิ่งก็บ่บ่ต้องลงดอกว่าซั่น จังได๋บ่ต้องเบิ่งฟังเสียงซื่อๆว่า
เบิ่งเบิ่งความอดีตเรื่อยล่ะ
เออฟังเสียงซื่อๆว่าบ่ได้บ่ได้บ่ต้องเบิ่ง โอ้ยมือหมู่เบิ่งแล้วมันบ่ชัดพี่น้อง เดี๋ยวผมต้องไปลบคลิปนั้นทิ้งก่อนพี่น้อง เดี๋ยวลองๆเดี๋ยวผมขอเวลาไปไปลบลงดอกกับว่ามันสิอันนั้นบ่ ลบลบคลิปนั้นก่อนว่าเป็นจังได เพราะว่าคลิปนั้นมันลบอะไร